สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับก็มีประเด็นร้อนพอสมควรเนาะสำหรับข่าวนี้นะท่านผู้ชมครับ ก็ ตอนแรกผมเห็นแวบๆนะมีท่านผู้ชมส่งลิงก์มานะครับเกี่ยวกับFacebook มี Facebook คนหนึ่งนะ Facebook คนหนึ่งที่ออกมาแฉนะครับว่าเป็นฟิลิปโรลเลอร์อะไรไม่รู้ที่เขาไปทำอะไรประเด็นเกี่ยวกับอยู่ร้านแถวๆอะไรนะ เยอรมันอะไรประมาณนั้นนะเป็นผู้หญิงไทยนะ อะไรประมาณนั้นนะก็ แล้วก็ไปกล่าวหาฟิลิปโรลเลอร์นะครับผมนะครับฟิลิปโรลเลอร์อะไรประมาณนั้นนะแล้วก็ตอนนี้นะครับล่าสุดนะ ฟิลิปโรลเลอร์ก็ได้แจ้งความกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แจ้งดราม่าที่เยอรมันนะ อันนี้เป็นสำนักข่าวที่น่าเชื่อถือ เลยทีเดียวก็คือสำนักข่าว go.com นั่นเองนะครับเขาก็ได้ไปทำ Exclusive ข่าวนี้มานะครับผมก็เลย มีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือหน่อยนะครับที่ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ย พอมันจะมีน้ำหนักหน่อยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มี น่าจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะที่แบบว่าโพสต์ Facebook นะแล้วก็เล่าเรื่องราว เป็นตุเป็นตะนะแต่ไม่รู้ว่าณตอนนี้คือ ไม่ว่าเรื่องอะไรอะ story อะไรอะท่านผู้ชมครับในโลกออนไลน์ต้องพยายามแบบว่ากลั่นกรองให้ดีนะเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวเงิบอีกนะเดี๋ยว เงิบโปะแตกอะไรอีกเนาะอะไรประมาณนั้นนะล่าสุดนะก็ฟิลิป โรลเลอร์นะครับนักเตะนะครับผม แนวรับของ ราชบุรีมิตรผล FC นั่นเองนะครับก็ได้แจ้งความกลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดาวเตะนะครับ ดาวเตะ ทีมชาติไทยแจ้งข่าวดราม่าหลังถูกกล่าวหาว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเยอรมันนะครับผมฟิลิปโรลเลอร์นะครับผมแบ็คขวาทีมชาติไทยกัปตันทีมราชบุรีมิตรผล FC ผมเพิ่งโพสต์ในชุมชนไปไอสนามเขาอะสนามเขาแม่งอย่างสวยอะอย่างสนามพื้นสนามบรรยากาศเนี่ยสนามต่างประเทศเลยนะครับผมราชบุรีมิตรผล FC นะครับ ให้สัมภาษณ์กับทางโกประเทศไทยนะครับหลังล่าสุดถูกกล่าวหาว่า ก่อเรื่องทะเลาะวิวาทที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในประเทศเยอรมนีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมดาวเตะวัย 26 ปีเดินทางกลับไปที่ประเทศเยอรมนีนานแล้วนะครับผมหลังโปรแกรม โตโยต้าไทยลีก 2020 ถูกเลื่อนออกไปนะครับก่อนที่ล่าสุดจะมีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นเมื่อ Facebook รายหนึ่งออกมาแฉ ว่าเจ้าตัว ก่อเหตุทะเลาะวิวาทนะครับผมที่ร้านอาหาร จน ข้าวของเสียหายและ ยังพูดจาหยาบคายดูถูกใส่ผู้หญิงคนไทยด้วยนะครับขณะที่ล่าสุดฟิลิป โรลเลอร์สนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทางโกประเทศไทยนะครับถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่านะครับผม เดี๋ยวผมมาอ่านรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรนะเขาบอกว่านะฟิลิป โรลเลอร์เขาก็ได้บอกว่าผมไม่เคยพูดอะไรเสียหายเกี่ยวกับประเทศไทยผมเรียกตำรวจเพราะผู้หญิงกลุ่มนั้นขโมยของเราและสิ่งที่พวกเธอทำโพสต์นะครับมันคือการแก้แค้นนะครับ ตอนนี้ผมแจ้งความกลับแล้วทนายของผมกำลังจัดการส่วนที่เหลือผมไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้เพราะ พวกเธอทำตัวแย่มากๆผมรู้สึกผิดหวังที่เธอเล่นงานผมและทำให้ภาพลักษณ์ผมดูแย่แน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติและผมจะไม่ยอม ผมภูมิใจที่ได้เป็นคนไทยและมันถือเป็นเกียรติที่ได้ลงเล่นให้ทีมชาติไทยผมเคารพประเทศไทยและผมไม่เคยพูดอะไรเสียหายเกี่ยวกับคนของประเทศเรา เลยแม้แต่คำเดียวอันนี้เขาใช้คำว่าประเทศเรานะเขา แม้เขาจะเป็นลูกครึ่งแต่เขามีจิตใจส่วนหนึ่งเป็นคนไทยนะ นะก็น่าจะคนที่โพสต์น่าจะโพสต์ในเป็นคนไทยนะก็น่าจะแจ้งความ ข้อหาหมิ่นประมาทนะในพรบคอมพิวเตอร์หรือว่าอาจจะ ไม่รู้ว่ากฎหมายเยอรมนีมีเปล่าถ้าเขาอยู่เยอรมันนะ ถ้าเขาอยู่เยอรมันอาจจะถูกแจ้งความกลับ ในเรื่องนี้ด้วยนะโอ้โหไปอ่านมันมีเขามีแคปชั่นมานะยาวมากนะยาวมากนะแต่ผมไม่อ่านหรอกมันอาจจะไม่เป็นจริงอะไรอย่างนั้นนะไม่รู้ต้องไปดูที่หลักฐานนะเขาอันนี้เขาก็เซ็นเซอร์รูปหน้าเขานะไม่รู้ว่าตอนนี้ถูกลบไปหรือเปล่า ลบไปหรือยังนะ ถ้าเป็น คดีความจริงๆก็ ถ้ายังมีใน Facebook ก็น่าจะติดตามตัวได้นะครับผม ถ้าเขาบอกว่าให้ทนายเป็นคนจัดการศูนย์อื่นน่าจะเป็นทนายฝั่งคนไทยละมั้ง นะอันนี้รายละเอียดเราไม่รู้เนาะ อันนี้ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมสั้นๆวันนี้เป็นลิ้นเป็นไรไม่รู้อะลิ้นรู้สึกว่าแข็งๆอะนะผมอ่านข่าวเริ่มจากลิ้นแข็งนะอ่านเยอะเกินไปวันนี้นะนะครับผมในเรื่องนี้นะก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะณตอนนี้นะอาจจะมี โลกออนไลน์นะตอนนี้มันมีทั้งจริงทั้งปลอมทั้งเฟกทั้งอะไรไม่รู้เราต้องให้เวลาเป็นตัวพิสูจน์ครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับข่าวประเด็นนี้นะฟิลิป โรลเลอร์สนะครับก็ได้ฟ้องไปที่เรียบร้อยแล้วเขาเป็นแนวรุกคนหนึ่งนะที่ แบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาวะ เป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือแบ็กขวาผมจำไม่ได้นะ แบ็กน่าจะแบ็กขวานะแบ็กขวานะ ถ้า นนท์ แบ็คขวาของท่าเรือกำลังชิงช่วงชิงตำแหน่งตัวจริง แบ็คขวาของท่าเรือผมจำ แม่งเอ้ยจำชื่อนักเตะไม่ ได้ตาม ไทยลีกร้างไปนั้น จำชื่อนักเตะตัวเองไม่ได้ละนักเตะไทยตัวเองอะทีมชาติตัวเก่งๆตอนนี้ฟอร์มเก่งๆเนี่ยที่คอสบอลให้เอกนิษฐ์อะ นัดที่ยิงให้ UAE อะผมจำชื่อไม่ได้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมก็ลืมไปละอันนี้คือถ้าไม่มีตัวแบ็คขวาท่าเรือตรงนั้นฟิลิปโรลเลอร์อาจจะเป็นตัวเลือกของอากิระนิชิโนะก็ได้นะ ในประเด็นนี้นะโอเคครับก็ดูเดี๋ยวดูอย่าเพิ่งด่วนสรุปกันเนาะในเรื่องของประเด็นนี้เนาะโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ